สวัสดีครับ มือใหม่ทุกๆคน เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงวิธีการค้นหา Project ค้นหา community ที่ถูกต้องนะครับ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยจะไม่โดนลิงก์ scam หรือว่าจะไม่ไปคลิกผิดและโดนหลอกนะครับวันว่าในคลิปนี้เนี่ยโบจะสอน basic ง่ายๆ สั้นๆ ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าโบเนี่ยพูดถึง Project Hop Protocol ซึ่งก็คือ Project ที่โบพูดถึงใน Community YouTube นั่นเองนะครับ หากว่าโบเนี่ยไม่ได้แปะลิงก์ Twitter แล้วโบพูดแค่ชื่อ Project ขึ้นมาเฉยๆเนี่ยเพื่อนๆต้องทำยังไง อย่างแรกเลยสิ่งที่ต้องห้ามก็คือห้ามนำชื่อ Project ไป search Google นั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรมีโอกาสที่คุณจะโดนหลอก มีโอกาสที่คุณจะคลิกผิดลิงก์แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะโดน scam นั่นเองนะครับ นั่นคือความเสี่ยงที่หนักหนามาก และเมื่อคุณโดน scam จะไม่มีใครช่วยคุณได้นะครับ แล้วเราจะต้องทำยังไง มีวิธีแรกที่ง่ายที่สุดเลยก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยเปิด Twitter ขึ้นมานะครับ แล้วก็ search ชื่อ Project ซะนี่จากนั้นเราพยายามมองหาอันที่มีผู้ติดตามเยอะที่สุดแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราควรจะไปติดตาม Account Twitter ที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นของ Binance ซี ซี หรือว่า Coinbase หรือว่าเจ้าของแต่ละ chain นะครับ ซึ่งเดี๋ยวโบจะมีคลิปพูดถึง Account Twitter ที่เพื่อนๆ ควรจะติดตามนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนั่นเองนะครับ และวิธีที่ สอง ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องติดตาม Twitter คนอื่น ก็คือการใช้งานเจ้า Coin Market Cap นั่นเองนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือมา search ชื่อเหรียญตรงนี้เลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือหาก Project นั้นยังไม่มีเหรียญจะ search ไม่เจอนั่นเองนะครับ เหมือนกับตัว Hop Protocol ตัวนี้ยังไม่มีเหรียญแน่นอนว่าเราจะ search ไม่เจอนะครับ แต่ถ้าหากก็เป็นเหรียญที่อยู่ในตลาดอยู่แล้วเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวโบจะยกตัวอย่างเป็นเหรียญ Elrond นะฮะ นี่ครับ search เลยนะฮะ Elrond นะครับ หรือเพื่อนๆจะ search ตัวย่อก็ได้นะครับ เมื่อมาตรงหน้านี้เนี่ยเราสามารถมากดตรง Community ตรงนี้ แล้วก็เลือก Twitter ได้เลยครับ แค่นี้เองฮะ ง่ายใช่ไหมครับ นี่คือหนึ่งในวิธีที่เพื่อนๆสามารถหลีกเลี่ยง scammer ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปโบจะมีสอน basic อีกเรื่อยๆ ใครที่เป็นมือใหม่ควรจะดูเอาไว้นะครับ พื้นฐานจะได้แข็งแล้วก็จะได้ไม่โดน scam นั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คือในหน้า Coin Market Cap เนี่ยส่วนใหญ่จะมีข้อมูลอยู่เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น contract address ของเจ้าเหรียญนะครับ หรือว่าจะเป็น Telegram Community ของเขาก็มีเช่นกันนะครับ นี่เราเห็นใช่ไหมอันนี้คือของ Official เลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ basic วิธีการ search หา Project แบบปลอดภัยนะครับ